โอ้เกิดยังไก่เลยเฮีย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห อืม อืมอืม อืม เดี๋ยวขอเกต อยากโดนนักใช่ไหมได้ อยากโดนแล้วป๋าจัดให้ อยากโดน
โทษทีกูหลบได้
อืมลืมไปบล็อกไม่ได้
โอ้กูชอบบล็อก skill สามหรอวะไอ้เฮียเป็นโรคอะ
กูเจอมึงแล้ว
เออ เป็นสิ่งที่โง่มากอะ
ผม
แต่ตายไปสัตว์เชี่ย
เอาดิไอ้พวกเสือกอะ skill หมู่ต้องตัวนี้ จะหามึงคนเหนือ แซนก็แซนเถอะมานาหมดโคตรเร็วอะ
เจอแสนละ
นะพี่เคลียร์ไอ้นั่นไปผมเคลียร์ออนไลน์กัน
อุ้ยเขารีจอยนี่ว่ะ
อืม อืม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  เออโดนเฉย
อืมลมกูจ้ะ กูจะเอาใครก่อนเดียทีนี้
โอ้โหไอ้สหอกันไดบล็อกไม่ได้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยว skill ปลาหอกกันมากเลย หอกไอ้หอกไปนี่ อืมอืม
โอ้โดนดึงหัวใจอีกไอ้เหี้ย เสียเวลาเล่นได้
โอ้ย อืม โดนใครไม่อาเคียว
โอ้ยเหี้ยเอ้ยแสบ ไอ้เวฟ กูมองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
เคลียร์ไงนี่อยู่ เคลียร์ไงนี่อยู่ อืม
อืมห้ามผ่านว่ะ
อืม
ขยะตายไปหนึ่ง นี่ล็อกหน่อยกูจะล็อกมัน
เออหลบได้ที่ไหน
โอ้กูล็อกไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้คุณผู้หญิงนี่เราไงโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยบินไปกับมันเลย
นี่ต้องเอาให้ออกจากเฟซ โอ้โหโลกเอาใครจะหมดก่อนกัน มันตายแล้วเหรอ
เออ เอามึงนี่จะเล่นให้ได้ทุกตัวเลยใช่ไหมสัตว์เนี่ย
เดี๋ยวมันมันมาอยู่ตรงที่คนเยอะ เอาผิดคน
ไอ้เหี้ยนี่เขาอยากมีบทบาทอีกแล้วอ่ะ
แต่เห็นเห็นเลยเหรอ
อ่ะ
พี่เราไปเคียวมาแล้ว
ไม่ทันละเหี้ย แม่งเอ้ยมาหนาหมดเลย
นี่คือวิธีเดียวที่สามารถใช้คอม skill อันนั้นได้ ในการใช้มันเบอร์แล้ว
เหี้ย
โดนหมดไอ้คนที่อยู่ตรงนั้นโดนหมด ไอ้ผู้ชายตายเลย
ใช่กูก็จะตายตามไอ้ผู้ชายนั่น มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
โอ้โหมีดมาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
มีดกูเนี่ยแหละ แซมตาย
ต่อไปก็ไอ้นี่ไอ้เบตตี้ มีดใครเนี่ย
มีดไอ้เหี้ยนั่นแหละ
โอ้โหเจ็บหนักโอ้เออตาย ก็ยังไม่ตาย
ไอ้เหี้ยสามหนึ่งทำได้แค่นี้เองเหรอวะไอ้สามสอง
ไอ้
อุ้ยวิ่งหนียังหมา
เดี๋ยว พาขยะไปหนึ่งหนึ่งนี่เดี๋ยวเราจะสู้ได้ไหมถ้าหนึ่งหนึ่ง เห็นเห็นคนคน
มันไม่นึ่งๆอ่ะเชื่อดิ <coughs> ขยะก็เป็นขยะวันอย่างค่ำแหละ
เรื่อง มีคนโผล่มาจุนเพิ่ม
ใครวะ ฟังกูว่าโดนสองมันอย่าง
เนาะ
อืม
มีบทเหรอคุณผู้หญิง
เฮือ อาเฮือ
มีบทเหรอ มีบทเหรอ
เล่นอะไรค้าขยะพวกนี้ดีวะ
อืม
ใช่ป่าวะใช่นี่วะ
อ่ะ skill ไม่ติด ไหน อ่ะ อ่ะปิงหรือว่าอ่ะ
ไม่รู้จะเอาใครก่อนเลยนะไอ้เหี้ย
โอ้ดูความปิงโอ้วิ่งไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ย วัดมือฝีมือขาล่าหน่อยดีกว่า อยู่ไหนเอ่ย เจอตัวแล้ว อืม กูโดนอะไรตีวะ What the fuck ออกไม่ติดอีกมา อ่าชื่นใจ กินไก่นี่มันอร่อยชื่นใจ จริงๆ
อีซี่คุณผู้หญิงเขาห้าวมาจากไหนเนี่ย ห้าวมาจากไหนเนี่ย
ไอ้ยากด skill ผิดโอ้โหจบเลย แป๊บนึงกูรู้สึกเหมือนกูโดนแซนวะ
พี่โดนลมอยู่ไหม
เออแต่กูอยู่ในโลกสีชมพูอะ
มาร์คมาร์คของเบตตี้โคตรเกลียดเลย ไหนอยู่ไหนผมจะดึงมันออกมาตัวตัวตัว
ไม่รู้ดิกูมองไม่เห็น
ท่าดึงใช้ท่าดึงให้เป็นประโยชน์ ดึงออกมาดึงมันออกมาจากกลุ่ม ไหนว่าขยะทั้งหลาย ไม่มีอะไร skill บ่งบอกเลยไว้พี่
อุ้ย เป็นเป็นไอ้นี้เฉยเลย
อ๋อนั่นไงทาคุมนั่นไงใช่ไหม
เป็นเหมือน True Power ว่ะ
อ่ะผมเดี๋ยวผมช่วย
ไอ้เหี้ยกูลืมคอมโบไปแล้วอ่ะ
พี่เล่นตัวละคาร่าเหรอ
เออ ก็ไม่น่าหยิบตัวที่กูเล่นไม่เป็นมานะ
ชอบวิ่งนะใช่ไหมชอบวิ่งนะใช่ไหม ชอบวิ่งเหรอได้ข่าวว่าชอบวิ่ง ได้ข่าวว่าชอบวิ่งโอ้โหทำไมมันยืดอย่างนั้นนะ
แล้วตัวอื่นอ่ะ
ได้ข่าวว่าชอบวิ่ง
เออหัวแตกหัวกูเนี่ยไม่ใช่หัวมัน
ได้ข่าวว่าชอบวิ่ง ได้ข่าวว่าชอบวิ่ง เดี๋ยวความปิงอ่ะ
เออ
วิ่งไปเถอะวิ่งไปเถอะ อยากวิ่งวิ่งไป
อุ้ยเออ
ชี้ขนมดีแทน
สัตว์เอ้ย
ตายไปละไม่น่ารอด
ต้องรีจอยวะ ไม่งั้นโลกกูแม่งไม่หายเป็นสีชมพูแน่นอน อ้าวคนผู้หญิงยังไม่ไปเลย
นะ มาเยี่ยวเหรอ
เออ ถ้ากูจัดการในเฮดให้
ลืมไปว่าสามารถทำให้ยี่ผู้หญิงนี่มันติดบั๊กได้เนี่ย
เออ
วิ่งมา
โอ้ยอะไรมากมายวะน่ะ เอาละครับเขาวิ่งหนีไปแล้วครับ วิ่งหนีแล้วก็ไป reset ตัวไอ้เหี้ยอย่าเท่เท่เป็นบ้า ไอ้เหี้ยพวกคนคนนี้หน้าด้านจริงๆ
คิดว่าจะหลบได้ตลอดเหรอ คิดว่าหลบได้ตลอดเหรอ หลบได้หลบไปหลบได้หลบไป หลบได้หลบไปหลบได้หลบไปโดนใครนั่น
โดนกูเนี่ย
มานี่มานี่ยังไม่จบเราเรายังไม่จบกันเรายังไม่จบกัน เรียบร้อยได้เวลาตายแล้ว ได้เวลาตายแล้ว
ใช่บุคคลที่อยากมีบทมึงอะไม่ได้แล้วล่ะ
อายุมันโดเนทเขียนไงนะ D O อะไรนะ
D O N A T E
อย่าไปรู้ไหมนะไอ้เฮดเฮดต่อหน้าตกหน้าคาทิ้งอ่ะ
เออ
อ่านี่สีส้ม
ก็เลยต้องหาตัวมันกัน
เนี่ยมันโผล่มาแล้ว
ใช่ ไม่ใช่ หรือเปล่า ไม่ใช่จริงละ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่อ่ะ
แล้วมันมาจากไหน
มันแค่ยิง skill มั่วๆมันมาหลอก น่ารำคาญไอ้เหี้ย
แล้ว แล้วโดนใครไม่โดนมาโดนผมเนี่ยนะ เดี๋ยวไอ้ขยะมันหายหมดแล้ว ดำแต่ตัวหัวไม่ดำเนี่ย ไอ้ขยะมันไปไหนแล้ววะแมปแม่งก็กว้างซะเหลือเกิน
เออ
แมปดำๆก็มองตัวยากเลยนะ
ต้องดูตัวมันมัน มันแต่งตัวนุบๆอะแต่งตัวโง่ๆอะ
อ่าอยู่ไหนวะ
มีพ่อ อืม
อ๋อ
ไหนวะน่าจะอยู่ไกลเกินไปวะ
ไม่มีคนมาช่วยวะพี่มีคนมาช่วยผมด้วย
ใช่อ่ะ
โอ้ไม่รู้เหมือนกันแต่ขอบคุณมันมาก
เบตตี้น่าเหรอ
ใช่
อ๋อ
อะไร ตาย
ไม่รู้ว่าช่วยใครดีอะ
นี่ว่ามันแค่มันลองเดินเฉยๆรู้สึกว่ามันเป็น เอฟ ซี คาชาซะจะ
ซื้อเสื้อขัดฉายเหี้ย
เอาเออโดนเฉย
เออ
ระแวงไอ้คนคัดซาเยอะเกิน
มันยิงมีดเล่นอ่ะ วิหายคุณผู้หญิงกว่าสัตว์ชอบเล่นกูจัง
ทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร
ตายไปคุณผู้หญิง
เอ๊ะ นานี่ อือหือจอเบอร์ มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
อยากสู้นะก็ได้ผมจัดให้
สงครามช่างเล่าถือ
ถ้าอยากสู้นะกูจัดให้
สงคราม เดี๋ยวแสดงให้ดูว่าฟีกูเล่นกันอย่างไรไอ้หนุ่ม
อุ้ย หัวแตกเออ กูผิดอะไรละ
รอด รอดไหมเนี่ย ตัวแล้ว มันไปป่วนใครอีก มันไปป่วนใครอีกจ้ะ
มันทำตัวมันเองเลยนะไอ้เหี้ย
อืม ไอเฮดเฮดมาอ่ะ อือหือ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 
ชักจะรำคาญไอ้เหี้ยเนี่ยนะ มึงใครอ่ะอยากมีบอทอีกตัวเหรอ
อือหือ
อุ้ยไอเพชรตกจังวะ
อือหืออือหือ ไอเฮดเฮดมันมาอ่ะ อือหือ
แต่ตอนนั้นเอเพชรกูตกแพ้
อืม อยากมีส่วนร่วม
อือ ไอ้เอ้ยทำไมสกิลสองไม่โดน เอ้า โอ้โหโคตร น่าส้นตีนเลยเวฟ สกิลสองมันชูดาบแล้วแม่งก็ยืนนิ่งอ่ะ
นะอะไร อืม อืม อืมอืมอืม
อืมกูโดนอะไรวะ ปิงกูว่าไม่ได้เยอะมาก
ตายไปซะ อืม
เออ
เห็นได้ตีกับตีคาร่าว่างอยู่ เดี๋ยวไปตามมาให้หมด <laughs> รวบรวมว่าพวก
อืม ไอ้เหี้ยนี่เขาก็
แล้วไอ้เพื่อนผู้หญิงคนนั้นที่ที่เราบอกว่าเจอคนโคว่าจะเขาออนอยู่ไหมพี่
ไม่รู้
เราไปเลยเราต้องตามพวกเขามา เอาให้ออกจากเซิร์ฟเลยแล้วก็ไอ้ไอ้ตัวเสือกเฮดเฮดเฮดมันออกไปแล้วนี่หว่า
ออกไปแล้วตัวเสือกอะ
เอาว่าอ๋อเฮดสตอรี่ชิปกับบักเออ อย่างงงเลย
เซิร์ฟอย่าแหลกขอร้องไอ้สัตว์ กูขอแค่นั้นให้กูได้เปล่า อืม
โอ โอเนี่ย
กูรอเฮียนี่แปลงร่างกูหิวรอได้เลย อืมเดินไปตรงนี้
มีคนไทยพี่มีคนไทยเราต้องหาพรรคพวกเพิ่ม
ใช่เหรอ
แน่เราดูในช่องแชทดิหาคนหนึ่งหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึง
ผมเลยบอกว่าช่วย ช่วยคนโดนล้มหน่อยได้ไหมครับ
<laughs>
อืมเอาให้ไม่ออกเซิร์ฟเลยนะ เป็นคนชื่อคาร่าด้วย คาร่าอันเดอร์เทลสองพันห้าร้อยห้าสิบ
กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่ว่ะ พวกวิ่งวิ่งเนี่ย
มันอยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหนหมดแล้วเนี่ย
โอ้มึงจะล่อวิ่งเข้ามาเหี้ย
โดนเฉยรัศมีโคตรไกล
เพื่อวิ่งเล่นกับแมงอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยชาร์จไม่เต็ม
ไอ้ skill หอกเป็นบล็อกไม่ได้
โอ้โห อ่านกูหิวรอแล้วกัน คาร่านี่มี skill อะไรเจาะเกาะมั้งวะ
ไม่มี
เอากูหลับรอแล้วกัน
มาจากส
กูหลับรอจน mana แม่งหมดนะ
กิลวิ่งได้
นี่กูไม่รอดหรอกวะ
อืม
สู้อยู่ป่ะแม่
อ่ะฮะ
ตัวลมเลยนั่นไง
เลือดลด เราลืมอ่านแชทโลกเลย
ชิบหายแล้วกดผิด อีกคนผู้หญิงมึงรับไปแล้วกัน กูกดผิดไอ้เหี้ยใครอยู่ข้างกูมึงรับไปแล้วกัน
แบบนี้เถื่อนจังวะ